ไปเลย เอามะม่วงไปเก็บ ไม่ต้อง นั่น นั่น เอาไปเก็บ เอาไปเก็บเดี๋ยวนี้ เอาไปเก็บ เอามาจากตรงไหน เอาไปเก็บ
รอเธอ แม่ไม่ออกมา
ถุง
ไม่เอา
ไปแน่แน่
จนกว่าท่านจะออกมา
ไม่เอา ไม่เอา ไป ไปไปเก็บ
ก็ไม่ได้ออกกำลังกายสักเท่าไหร่ด้วยนะ ก็จะได้ถือว่าฝึกออกกำลังไปในตัว เออเด็กเจ้าอย่างนี้ก็ต้อง
ไปเอามะม่วงไปเก็บ ไป ไป แม่ไม่ว่า ไป ไป
อย่าดื้อ
ไป
แล้วก็กลับไปเถอะ แม่ไม่ยอมออกมาหรอกนะ
คงต้องระวังที่จะแสดงความจริงใจให้แม่เขาเห็น
ดื้อ
อยากให้ท่านยกโทษ ถ้าไม่ทำวันนี้ก็ไม่มีโอกาสอีกแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว ให้ฉันทำเถอะนะ ไม่เป็นไร